ถ้าไม่อยากติดโควิดง่ายๆนะคะ แนะนำให้หลีกเลี่ยงการทานอาหาร สาม อย่างนี้นะคะ มีผลงานวิจัยออกมาค่ะว่า ถ้าสมมุติว่าเลือดเราเป็นด่างนะคะ โควิดก็จะเข้ามาสู่ร่างกายของเราได้ยากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเลือดของเราเป็นกรดค่ะ คุณก็จะมีโอกาสติดโควิดได้ง่ายขึ้น มาดูกันนะคะว่า สาม อย่างนี้เป็นสิ่งที่เราควรหลีกเลี่ยงหรือว่าทานให้น้อยที่สุด เพราะว่า สาม อย่างนี้ค่ะ มีผลทำให้เลือดของเราเป็นกรดค่ะอันดับแรกนะคะ อาหารกลุ่มของแป้งและน้ำตาลค่ะ ถ้าคุณทานเข้าไปเยอะๆ อาหารกลุ่มนี้จะทำให้เลือดของคุณเป็นกรดและภูมิต้านทานต่ำค่ะ สองค่ะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่มาจากวัวทั้งหมดนะคะ ที่มาจากนมวัว ไม่ว่าจะเป็นนมวัว เนย ชีสต่างๆ หลีกเลี่ยงนะคะ เพราะว่าจะทำให้เลือดของเราเป็นกรด แนะนำให้ทานเป็นกลุ่มของนมถั่วเหลือง นมพิคาซิโอ หรือว่านมอัลมอนด์แทนค่ะสามนะคะ หลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์นะคะ ที่ผ่านความร้อนสูงๆมากๆนะคะ เพราะว่าเนื้อสัตว์ที่ผ่านความร้อนสูงๆมากๆเหล่านี้ ก็เวลาทานเข้าไปจะทำให้เลือดของเราเป็นกรดเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งก็จะมีโอกาสติดโควิดได้ง่ายกว่าค่ะ อันนี้มีผลการวิจัยนะคะ รองรับออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นลองเอาไปทำกันดูนะคะ ขอให้ทุกคนห่างจากโควิด ดูแลสุขภาพตัวเอง และที่สำคัญนะคะ ห่างจากโควิด ไม่ติดโควิด แล้วก็ยังต้องห่างจากพุงแล้วก็โรคไขมันความดันเบาหวานและก็มะเร็งด้วยนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะ เป็นห่วงจ้า